สวัสดีครับทุกท่านนะครับที่ชื่นชอบการเทรดน้ำมันนะครับวันนี้เป็นวันพุธนะครับที่ 15 พฤษภาคม 2567 นั่นเองนะครับวันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับที่ได้เจอกับติติ Bravo นั่นเองนะครับวันนี้โค้ชไม้ของเรานะครับไม่สะดวกมาอัปเดตแผนให้กับพี่ๆทุกท่านนะครับเดี๋ยวติมาอัปเดตแผนต่อจากโค้ชไม้ให้ละกันนะครับทีนี้ครับเดี๋ยวมาดูมุมมองแผนของที่ติได้ให้จากสัปดาห์ก่อนไว้ก่อนดีกว่านะจากสัปดาห์ก่อนนะครับพี่ได้ให้ไว้นะครับชุดนี้นะครับราคาปรับตัวลงมาทำ QM ให้กับเราแล้วแล้วก็ปรับตัวขึ้นไปนะครับถ้าหากว่าใครได้เทรดชุดนี้มานะครับก็ยินดีกับกำไรของทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้น่าจะเก็บกำไรกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละจากชุดนี้นะครับอัปเดตแผนต่อจากโค้ชไม้กันนิดนึงนะครับโค้ชไม้ได้ให้มุมมองเพิ่มเติมไว้ในเมื่อวานนี้นะครับคือในส่วนของ supply zone นะครับ4ชั่วโมงชุดนี้นะโค้ชไม้ได้ให้มุมมองไว้นะครับถ้าหากว่าราคาเกิดสัญญาณ confirm นะครับด้วยรูปแบบ QM sell เนาะเราก็จะใช้ตรงนี้นะครับในการเข้าเทรด sell ลงมาใช่ไหมครับปรากฏว่าราคานะครับปรับตัวขึ้นไปไม่ถึงนะครับแต่ราคานะครับลงมาถึงโซน demand นะครับที่โค้ชไม้ได้ให้ไว้ใน1ชั่วโมงนะครับชุดนี้ซึ่งโค้ชไม้ได้ให้รอสัญญาณ confirm นะครับในส่วนของ 15 นาทีไว้เนาะในรูปแบบของ QM buy นะครับเดี๋ยวลงพาไปดูดีกว่าใน 15 นาทีนะครับราคานะครับถ้าชุดที่เรามองเห็นสวิงได้ชัดเจนเลยเนี่ยจะเป็นชุดตรงนี้นั่นเองนะครับที่เป็นสวิงนะครับตรงนี้อาจจะมองเห็นไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่นักเนาะติขอตีรวบมาชุดนี้เลยนะครับเนี่ยทำให้ชุดนี้นะครับราคาไม่ได้ break swing ชุดนี้ขึ้นไปเนาะไม่ได้ทำ QM ให้กับเรานะครับทำให้จุดนี้นะครับไม่ได้ confirming นะครับในการเข้าเทรด buy ขึ้นมานั่นเองครับและราคานะครับได้ทำการเด้งขึ้นมาจาก demand ที่โค้ชไม้ได้ให้ไว้นั่นแหละนะครับและเบรกลงไปนะครับการเบรกลงไปตรงชุดนี้นะครับกลับมาดูนิดนึงนะครับในภาพของ 1 ชั่วโมงซิว่า 1 ชั่วโมงทำอะไรให้กับเราบ้างนะครับใน 1 ชั่วโมงนะครับถ้าใครมีชุดความรู้ของ harmonic นะครับอาจจะมีภาพของ harmonic เกิดขึ้นนะครับในภาพนี้นั่นเองนะครับซึ่งปรับตัวลงมาแถว demand ชุดนี้นะครับและปรับตัวรูดขึ้นไปนะครับเป็นแท่งเขียวแท่งนี้เลยนะครับแท่งเดียวนี้ก็ถ้าหากว่าใครนะครับสามารถ confirming ด้วย harmonic ชุดนี้มาได้ก็ยินดีกับกำไรของทุกท่านด้วยนะครับมาอัปเดตแผนวันนี้กันนะครับว่าจะเทรดยังไงดีนะครับเนื่องจากว่าชุดที่เรามองไว้ว่าที่มีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อได้เนี่ยเขาเลือกที่จะเบรกลงมาก่อนแบบนี้เสียโครงสร้างแล้วเราจะอัปเดตยังไงต่อดีนะครับเดี๋ยวพามาดูภาพใหญ่กันนิดนึงนะครับว่าภาพใหญ่ทำอะไรให้กับเราไว้บ้างมาดูที่ในส่วนของ time frame day กันก่อนครับว่า day เนี่ยปิดยังไงนะครับใน day เนี่ยปิดค่อนข้างที่จะเริ่มลังเลพอสมควรนะครับ เนาะสังเกตเห็นว่าปิดแดงลงมานะครับมีแรงเทขายลงมาเนาะทั้งที่ก่อนหน้านี้นะครับมีแรงซื้อกลับขึ้นไปเนาะตอนแรกมองมีมุมมองว่าอาจจะปรับตัวขึ้นต่อแล้วปรากฏว่าเมื่อวานนี้แรงเทขายแล้วก็รูดขึ้นมามีทั้งมีแรงซื้อและแรงขายในแท่งเดียวกันตรงนี้ครับค่อนข้างลังเลพอสมควรเลยเนาะจากที่เราสังเกตเห็นนะครับในวันที่ 16 นี้นะครับจะมีการ roll over เกิดขึ้นด้วยนะซึ่งการ roll over นะครับเป็นการเปลี่ยนถ่ายสัญญาเนาะซึ่งน้ำมันของเราที่เราใช้เทรดคือ Oil WTI นะครับเป็นสัญญาฟิวเจอร์นะครับจะหมดอายุลงนะครับในวันที่ 16 นี้นะครับอาจจะรอนะครับถ้าวันนี้นะครับทุกท่านเนาะไม่ได้ถือสถานะใดๆนะครับทั้งฝั่ง buy ทั้งฝั่ง sell นะครับอาจจะเลือกนะครับที่จะไม่ถือสถานะข้ามเปลี่ยนถ่ายสัญญาก็ได้นะครับซึ่งทำให้เราลดความเสี่ยงเนาะในเรื่องของเงินค้ำประกันของพอร์ตของเรานะครับที่ จะต้องมีนะครับให้เหมาะสมกับการที่เราส่งคำสั่งนั้นออกไปนะครับ คือที่เขาได้ระบุไว้นะครับว่าโปรดทราบว่าการเปลี่ยนแปลงราคาครับสามารถเปิดใช้งานสำหรับการซื้อขายที่รอดำเนินการเช่นกันนะครับ เช่น ดังนั้นนะครับคุณควรเปลี่ยนคำสั่งซื้อนะครับที่รอดำเนินการให้เหมาะสมนะครับ อย่างเช่นว่าถ้าพี่ๆทุกท่านนะครับ หรือท่านไหนนะครับ มีคำสั่งซื้ออยู่นะครับ เราอาจจะต้องมาคำนวณนะครับว่าพอร์ตของเรานะครับที่จะถือข้ามสัญญาเนี่ย เหมาะสมกับคำสั่งซื้อหรือเปล่า ซึ่งเขาอาจจะมีการดึงเงินประกันนะครับในการเปลี่ยนถ่ายสัญญาครั้งนี้ด้วย และก็คืนให้กับเรานะครับหลังจากเปลี่ยนถ่ายสัญญาเสร็จเนาะ ซึ่งเงินประกันของเราจะต้องเพียงพอนะครับต่อการเปลี่ยนถ่ายสัญญาด้วยนั่นเองนะครับ ถ้าไม่เพียงพอเนี่ยคำสั่งซื้อตรงนั้นอาจจะถูกตัดทิ้งไปนะครับและไม่สามารถเปลี่ยนถ่ายข้ามได้นั่นเองนะครับ ในเมื่อเกิดการลังเลแบบนี้และใกล้กับ roll over มากๆเนี่ยเราจะมีมุมมองเทรดยังไงดีนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ถ้าใครไม่มีนะครับติแนะนำว่ารอเปลี่ยนถ่ายสัญญาดีกว่าเนาะหรือถ้าหากว่าใครมีอยู่อาจจะเลือกพิจารณานะครับปิดสถานะคำสั่งซื้อขายออกไปก่อนนะครับ และเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตแผนหลังจาก roll over กันดีกว่านะครับ ซึ่งจากที่ให้มุมมองในทิศทางของ week ไปนะครับ ชุดนี้ปิดเป็น doji นั่นเองนะครับ และ week นี้นะครับยังไม่ได้ปิดแท่งเทียนถัดไปนะครับ ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าเขาจะ confirm ในลักษณะไหนเนาะอาจจะมีความลังเลเกิดขึ้นคือ 1 เลยอาจจะเลือกปรับตัวนะครับขึ้นไปตามทิศทางของเทรนขา week ตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าราคานะครับเลือกที่จะปิดแถวๆนี้อีกนะครับ เดี๋ยวเราลงมาดูซิว่าราคาเดินทางยังไงบ้างนะครับ ในภาพของ 4 ชั่วโมงนะพอลงมาที่ 4 ชั่วโมงนะครับ จะสังเกตเห็นว่าทิศทางของเทรนนะครับไม่ได้ชัดเจนแล้วนะครับเนี่ยค่อนข้าง sideway ออกด้านข้างเนาะอาจจะรอเปลี่ยนถ่ายสัญญาด้วยนะครับทำให้เขาเกิดความลังเลนะครับที่จะถือออเดอร์ข้ามสัญญาตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ2ครับคือดูลักษณะนะครับราคานะครับถ้าทั้งหมดนี้เลยเนาะราคานะครับค่อนข้างลังเลนะครับบีบตัวออกด้านข้างนะครับวิ่งอยู่ในกรอบแนวต้านนะครับที่ 98.80 นะครับและแนวรับอยู่ที่ 77.68 นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้วิ่งอยู่ในกรอบนี้ได้เช่นเดียวกันเนาะถ้าหากว่าราคาเลือกนะครับว่าเขาจะยังคงวิ่งอยู่ในกรอบตรงนี้นะครับเราก็อาจจะพิจารณานะครับเทรดที่แนวต้านนะครับและ buy ที่แนวรับนั่นเองนะครับในกรอบ demand supply ชุดนี้แหละก็อาจจะเป็น supply ของโค้ชไม้นะครับที่ให้เพิ่มเติมกับทุกคนในชุดนี้เนาะซึ่ง supply ชุดนี้นะครับ confirm ได้แบบไหนนะครับแบบเดิมเลยที่โค้ชไม้ได้ให้ไว้กับเรานะครับคือรอนะครับ confirm ด้วย QM Sell นะครับอาจจะเป็นภาพของ 1 ชั่วโมงหรือ 15 นาทีก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือถ้าหากว่าเราจะ buy ล่ะเราก็อาจจะ buy นะครับที่กรอบ demand ชุดนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่อาจจะต้องรอนะครับ confirm QM buy อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับสำหรับภาพนี้เนาะถ้าหากว่าไม่มีเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้พิจารณาเทรด buy นะครับสำหรับภาพนี้เนาะส่วนถ้าเกิดว่าราคานะครับเลือกแล้วว่าชุดนี้ไม่ได้มี confirming ให้กับเรานะครับและเขาเกิดว่าเลือก break supply ชุดนี้ขึ้นไปนะครับเราก็อาจจะไปรอ confirming นะครับใน QM Sell ของ supply zone 4 ชั่วโมงข้างบนก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับนี่ในลักษณะนี้เนาะ เรารอให้เขาเลือกทิศทางที่ชัดเจนก่อนดีกว่านะครับเราจะได้เทรดกันได้อย่างปลอดภัยนะครับหรือถ้าหากว่าทั้งหมดนี้นะครับราคาเลือกแล้วว่าทั้งหมดนี้จะปรับตัวลงต่อนะครับในการปรับตัวลงต่อนะครับเราต้องรอนะครับให้เขา break ชุด demand ตรงนี้ลงไปนะครับหรือ break swing ที่ส่งราคาขึ้นไปชุดนี้แหละนะครับแล้วเราค่อยพิจารณาเทรด follow sell ลงมาก็ได้เช่นเดียวกันในลักษณะนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวหลังจาก roll over วันพรุ่งนี้นะครับติจะอัปเดตแผนให้กับทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันพฤหัสนะครับเป็นมุมมองน้ำมันประจำวันพฤหัสนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ครับแผนมุมมองน้ำมันของเรานะครับก็มีประมาณนี้แหละที่จะอัปเดตให้กับทุกๆคนนะครับวันนี้ก็อาจจะเลือกที่จะไปเทรดคู่อื่นก่อนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับและรอเปลี่ยนถ่ายสถานะนะครับวันนี้ติตี Bravo นะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ